นี่นะคะทุกคน ยี่สิบห้า วันผ่านไปนะคะ เขาก็จะโตมากแล้วนะคะ ดูแน่นกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่องคนรักต้นไม้หนึ่งหกแปดนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เราก็จะมาเพาะเมล็ดฝรั่งนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นฝรั่งที่เราได้มานะคะ ดูข้างนอกเหมือนธรรมดามากเลยนะคะทุกคน แต่ข้างในเป็นสีชมพูนะคะ ชมพูออกแดงๆนะคะ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน ค่ะวันนี้เราก็จะเอาเมล็ดของเขานะคะ ไปเพาะ เพราะว่าเป็นพันธุ์ที่อร่อยค่ะ เดี๋ยวเราจะแกะข้างในให้ดูนะคะ นี่ เห็นไหมคะทุกคน ข้างในเขาเป็นสีออกชมพูเลยนะคะ เนี่ยแบบเนี้ย คืออร่อยมากเลยค่ะทุกคน รสชาติจะอร่อยมากเลย แล้วพอดีว่าเขาก็มีเมล็ดด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะเอาเมล็ดมาเพาะนะคะ ค่ะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาเมล็ดอันนี้เขาออกนะคะ นี่ เอาเมล็ดออกจากเนื้อพวกนี้ก่อนนะคะ นี่นะคะทุกคน เป็นเมล็ดที่เราได้เอาเนื้อเขาออกแล้วนะคะ เราก็จะได้เมล็ดแบบนี้เนาะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาเพาะกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเพาะใส่ในดินเลยนะคะ ใส่ดินลงไป เราใช้เป็นดินบ้านเลยนะคะ ดินบ้านปกติเลยเสร็จแล้ว ก็เอาเมล็ดเนี่ยลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาแยกทีหลัง ก็นำดินกลบเมล็ดเขาเลยนะคะ นี่ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำนะคะ เราจะรดน้ำเขาทุกวันนะคะ วันละหนึ่งครั้ง ส่วนมากจะรดตอนเย็นนะคะ แล้วเก็บไว้บริเวณที่มีแสงแดดรำไรนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมารอดูกันนะคะ เดี๋ยวเรารดน้ำก่อนเนาะ นี่เราก็จะรดน้ำ รดให้ รดให้ชุ่มเลยนะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมารอดูกันค่ะ นี่นะคะทุกคน ยี่สิบห้า วันผ่านไปนะคะ เขาก็จะโตมากแล้วนะคะ ดูแน่นกันเลยค่ะ นี่ นี่เป็นต้นฝรั่ง สีชมพูนะคะ ที่เราได้เพาะเมล็ดไว้เนาะ นี่ เห็นไหมคะทุกคน นี่ คือแน่นมากแล้วนะคะ พร้อมที่จะแยกเขาแล้วนะคะทุกคน วันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกเมล็ดของเขาไว้อีกทีนะคะ เราจะเอาลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ